จริงๆแล้วไม่ว่าจะมีเวลาน้อยหรือว่ามีเวลามากแค่ไหนการวางแผนเป็นเรื่องปกติที่ทุกธุรกิจทำกันอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรล้วนแล้วแต่ต้องไปเกี่ยวข้องกับการวางแผนซึ่งประกอบไปด้วย 5W 1H อยู่ตลอดเวลา 5W 1H ได้แก่ What ทำอะไรเช่นสินค้าหรือบริการหรือว่าคุณค่าที่เราจะนำเสนอกับลูกค้ากลุ่มเป้าหมายคืออะไร Who กลุ่มลูกค้าเป้าหมายกล่าวคือสินค้าหรือบริการหรือว่าคุณค่าที่เราจะนำเสนอเนี่ยจะต้องมีกลุ่มลูกค้าเป้าหมายรองรับ Where กลุ่มลูกค้าเป้าหมายอยู่ที่ไหนกล่าวคือเราจะต้องรู้ว่ากลุ่มลูกค้าเป้าหมายอยู่ที่ไหนเช่นออฟไลน์หรือว่าออนไลน์และรายละเอียดอื่นๆ When เวลาที่เราจะขายหรือว่าทำกิจกรรมใดๆเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจจะต้องมีเรื่องเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องและ how วิธีการที่ธุรกิจจะใช้ในการดำเนินธุรกิจดังนั้นข้ออ้างไม่มีเวลาจัดทำแผนธุรกิจเพราะว่าคนน้อยเวลาน้อยจึงเป็นเรื่องที่ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดเพราะในความเป็นจริงแล้วทุกธุรกิจต้องมีการวางแผนธุรกิจอยู่ตลอดเวลาแต่อาจจะทำเป็นแบบทางการหรือไม่เป็นทางการก็ขึ้นอยู่กับแต่ละธุรกิจสิ่งที่ควรจะทำก็คือจะจัดการเวลาและคนที่มีอยู่น้อยมาร่วมการวางแผนธุรกิจให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดได้อย่างไรยกตัวอย่างเช่นอาจจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Business Model Canvas มาใช้เป็นเครื่องมือในการวางแผนธุรกิจเป็นต้นแผนธุรกิจที่ดีจะช่วยสร้างอัตราการเติบโตให้เพิ่มขึ้นอย่างเป็นระบบมีงานวิจัยในต่างประเทศที่เก็บข้อมูลจากธุรกิจกว่า 11,046 รายธุรกิจเหล่านี้มีผลประกอบการที่ดีขึ้นหรือมีอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้นกว่า 30% จากการมีแผนธุรกิจที่ดีซึ่งเกิดจากกระบวนการวางแผนธุรกิจที่เหมาะสมกับแต่ละธุรกิจดังนั้นการมีแผนธุรกิจที่ดีไม่มากก็น้อยย่อมมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเพิ่มขึ้นของรายได้หรือการเติบโตของธุรกิจการวางแผนธุรกิจไม่ใช่เป็นการวางแผนระยะยาวเพียงอย่างเดียวแต่มีทั้งการวางแผนระยะสั้นหรือประมาณ 1 ถึง 3 เดือนการวางแผนระยะปานกลางอาจจะมีระยะเวลาประมาณ 3 เดือนถึง 1 ปีและการวางแผนระยะยาวคือประมาณ 1 ถึง 3 ปีหรืออาจจะมากกว่า 3 ปีเป็นต้นการวางแผนระยะยาวอาจจะเป็นการวางแผนแบบกว้างๆไม่ต้องลงรายละเอียดแต่เน้นที่สิ่งสำคัญสำคัญส่วนการวางแผนธุรกิจระยะสั้นและระยะปานกลางอาจจะลงรายละเอียดมากขึ้นเนื่องจากพอที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นและพอคาดเดาได้ในระดับหนึ่งแผนธุรกิจไม่ใช่แค่เอกสารกู้เงินแต่เป็นเครื่องมือในการสื่อสารกิจกรรมที่มีคนตั้งแต่2คนขึ้นไปจะต้องมีการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพทั้งนี้เพื่อให้การดำเนินกิจกรรมนั้นเป็นไป ตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่คนสองคนนั้นตกลงร่วมกัน สิ่งที่ตกลงร่วมกันว่าจะทำแบบนั้นแบบนี้อาจจะถูกบันทึกลงในเอกสาร ซึ่งอาจจะเป็นกระดาษเพียงใบเดียวหรือหลายสิบใบก็ตามแต่ เพื่อใช้เป็นสิ่งอ้างอิงในการดำเนินกิจกรรมในการทำธุรกิจ มีคนเข้ามาเกี่ยวข้องจำนวนมาก ทั้งผู้คนภายในธุรกิจเอง และผู้คนภายนอกธุรกิจดังนั้นจะต้องมีการสื่อสารถึงสิ่งที่ต้องทำร่วมกันอยู่ตลอดเวลา และสิ่งที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการช่วยให้คนที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจให้สามารถร่วมกันขับเคลื่อนธุรกิจไปในทิศทางเดียวกัน ก็คือแผนธุรกิจ และนี่คือความสำคัญของการวางแผนธุรกิจ ซึ่งมีผลอย่างยิ่งต่อการเติบโต และความอยู่รอดของธุรกิจ